พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายในบานทั้งหกในบาน ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ เจ็ดสิบหก ออกข้างวันที่ สามสิบ เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่หมายเลข สี่หกศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ด สี่หกศูนย์ หนึ่งศูนย์เจ็ด รางวัลเลขห้าตัวได้แก่หมายเลข หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด รางวัลเลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด รางวัลเลขสามตัวได้แก่หมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด รางวัลเลขสองตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด และรางวัลเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกตัวก็แม่นได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปแม่นจะได้สืบต่อออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ ฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัล ได้ออกมาประจำหน้าที่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ได้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งขอเรียนเชิญ ขอขอบใจคณะกรรมการ อุปกรณ์ออกเลขรางวัลได้หมุนเป็นครั้งที่หนึ่งเพื่อให้หน่วยบานกินสลับคอยกันไปมา ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลข ศูนย์สาม นามสัตว์เลขหาน หมายเลข ศูนย์สาม นามสัตว์เลขหาน และในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่สองขอเรียนเชิญ สำหรับเลขสามนำสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสามนำสัตว์ต่อหนึ่งผู้เสี่ยง เลขรางวัลต้องถึงหมดสามนำสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ขอขอบใจคณะกรรมการ สำหรับมูลค่ารางวัลเลขสามนำสัตว์ แม่นซื้อ หนึ่งพัน กีบโชคดีจะทำเงินรางวัลหกล้านกีบ ฝ่ายพนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลข ศูนย์สอง นามสัตว์เลขหอย หมายเลข ศูนย์สอง นามสัตว์เลขหอย ในโอกาสต่อไปขอเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ได้ให้เกียรติขึ้นกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่สามซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเชิญ สำหรับเลขสองนามสัตว์เป็นผู้เสี่ยงโชคเลือกซื้อเอาสองนามสัตว์ต่อหนึ่งหูเสี่ยง ขอขอบใจคณะกรรมการ เลขรางวัลต้องถึงหมดสองนามสัตว์จะอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ซื้อ หนึ่งพัน กีบโชคดีทำเงินรางวัล หนึ่งแสนหกสิบพัน กีบ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้แสดงหมายเลขนามสัตว์ครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ด นามสัตว์เลขนกยาง หมายเลขหนึ่งเจ็ดนามสัตว์เลขนกยาง การเสี่ยงเลขนามสัตว์ก็เอามาครบสามนามสัตว์เป็นที่เรียบร้อย ผลการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สามทับสี่สิบ มีสามนามสัตว์ได้แก่หมายเลข ศูนย์สาม นามสัตว์เลขห่าน หมายเลข ศูนย์สาม นามสัตว์เลขห่าน หมายเลข ศูนย์สอง นามสัตว์เลขหอย หมายเลข ศูนย์สอง นามสัตว์เลขหอย หมายเลข หนึ่งเจ็ด นามสัตว์เลขนกยาง หมายเลข หนึ่งเจ็ด นามสัตว์เลขนกยาง ต่อไปแมนจะได้ประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ท่านรับทราบเติมอีก
ท่านผู้ชมที่เคารพนั่นก็คือผลการออกเลขรางวัลประจำงวดที่ เจ็ดสิบหก ในมื้อนี้เพื่อดมทนคืนท่านนั้นได้รับทราบกันตื่มอีกครั้งหนึ่งกับเลขเสียงหกโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข สี่หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด สี่หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด และเลขเสียงห้าโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด หกศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด และเลขเสียงสี่โตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด และเลขเสียงสามโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์เจ็ด สำหรับเลขเสียงสองโตหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด และเลขหนึ่งตัวท้ายหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ด จากนั้นสืบต่อในการออกเลขตำรับฝันหรือเลขนำสัตว์ สามทับสี่สิบ นำสัตว์ทำอิฐหมายเลขที่ออกได้แก่หมายเลข ศูนย์สาม นำสัตว์ห่าน ศูนย์สาม นำสัตว์ห่าน และนำสัตว์ที่สองหมายเลขที่ออกได้แก่ ศูนย์สอง นำสัตว์หอย ศูนย์สอง นำสัตว์หอย สุดท้ายกับนำสัตว์ที่สามหมายเลขที่ออกได้แก่ หนึ่งเจ็ด นำสัตว์นกยาง หนึ่งเจ็ด นำสัตว์นกยาง นี่คือผลการเลขรางวัลประจำงวดที่หกสิบเจ็ด เอ่อ เจ็ดสิบหก ในมื้อนี้ แสดงความยินดีนำเนาะท่านที่เสี่ยงโชคกับรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาและถือเลขรางวัลทุกท่านสามารถเดินทางรับเอาเงินรางวัลได้ในมื้อเช้าในโมงรัชการสำหรับการ